สวัสดีวันฝนตกค่ะเพื่อนๆวันนี้ที่กรุงเทพฝนตกนะคะ ทุกคนตกทั้งวันเลยบรรยากาศก็คือเย็นสบายมากๆ
บรรย
ใครที่ชอบเอ่ออากาศตอนฝนตกบ้างหนิงชอบมากๆค่ะทุกคนใครเป็นเหมือนหนิงไหมคือแบบตอนฝนตกเนี่ยหนิงเนี่ยชอบออกไปเล่นน้ำฝนมากๆค่ะทุกคนชอบออกไปเล่นน้ำฝนกับเพื่อนๆแล้วทีเนี้ยกลับบ้านมาใส่ชุดนักเรียนใช่ไหมคะคือแบบมันก็เปื้อนโคลนค่ะทุกคนแล้วก็ผู้ใหญ่เขาก็ดุนะคะ
เอ่อ มี เอ่อ เอ่อ
ทุกคนมีใครเป็นเหมือนหนิงบ้าง แต่เดี๋ยวนี้เด็ก ๆเขาแบบไม่ค่อยเล่นกันแล้วเนาะวันนี้นะคะหนิงก็จะมาผัดบล็อคโคลี่ใส่หมูสับนะคะ ทุกคนเริ่มแรกก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนง่ายๆสไตล์หนิงนะก็คือใส่กระเทียมลงไปนะคะ ทุกคนผัดให้หอมๆเกือบไหม้นะคะ ทุกคนเปิดไฟแรงไปหน่อยอ่าหลังจากนั้นเนี่ยหนิงก็จะใส่หมูสับลงไปนะคะทุกคนคือตอนแรกเนี่ยหนิงว่ากระเทียมมันยังไม่ไหม้นะแต่ถ้าเปิดไฟแรงกว่านี้คือไหม้แน่นอนค่ะทุกคนผัดหมูสับกับกระเทียมให้เข้ากันนะพอเข้ากันเนี่ยหนิงก็จะเหยาะเอ่อเขาเรียกอะไรอะซีอิ๊วขาวเนาะเออซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงนะคะ
เอ่อ ซอส
ทุกคนปรุงรสตามใจชอบได้นะคะ ทุกคนก็คือผัดธรรมดาเลยค่ะทุกคนเสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปเมื่อก่อนเนี่ยหนิงเป็นคนหนึ่งนะที่ไม่ค่อยชอบทำกับข้าวเลยค่ะทุกคนซื้อข้าวกินแบบมันง่ายกว่านะคะ
คน
ทุกคนคือบางทีแบบเราแบบใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายแบบเกินตัวค่ะ
คน
ทุกคนมันก็แบบไม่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 เหลือเก็บอะค่ะทุกคนใครที่แบบว่ากรุงเทพเนาะคือค่าใช้จ่ายมันสูงเนาะยกตัวอย่างแบบว่าอย่างหนิงเนี่ยเวลาออกไปทำงานใช่ไหมคะก็ตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าแบบไม่ได้เอ่อกินข้าวเนี่ยก็คือจะต้องไปซื้อข้าวที่เอ่อแถวๆที่ทำงานอะทุกคนก็ประมาณ
อยู่ คือ คือ เอ่อ
สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะคะทุกคนนี่นี่ค่าค่าข้าวตอนเช้านะแล้วก็ค่า บี ที เอส เอ่อประมาณ
สี่สิบ
ห้าถึงหกสิบ นะคะบางวันเออก็ประมาณเนี้ยค่ะทุกคนคือแบบโอ้โหถ้ากินเช้ากลางวันแล้วเราแบบไปกินกาแฟกินแบบอะไรพวกเนี้ยค่ะทุกคนคือแบบโอ้โหคือแบบหมดเยอะเหมือนกันนะหนิงก็เลยว่าโอเคงั้นเราต้องแบบทำกับข้าวกินเองนะคะทุกคนถ้าไม่งั้นคือแบบเงินเดือนคือแบบไม่เหลือแน่ๆค่ะทุกคนเงินเดือนหรือเงินทอน
เย็น
<laughs> มีใครได้เงินเอ่อหมื่นหนึ่งของรัฐบาลบ้างไหมคะทุกคน <laughs> ยินดีด้วยนะคะอ่ะหนิงผัดเสร็จเรียบร้อยนะคะมัวแต่โม้เนาะมาค่ะเพื่อนๆมากินผัดบล็อคโคลีด้วยกันนะคะใครชอบกินเมนูผักบ้างหนิงชอบชอบนะคะทุกคนชอบกินผัดบล็อคโคลีนะคลิปวิดีโอนี้นะคะก็พูดไปแบบเรื่อยเปื่อยเนาะใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปวิดีโอหนิงนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เอ่อกดติดตามหนิงด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ
นะคะ